มาค่ะน้องๆมาดูแนวโจทย์ร้อยละกันบ้างนะคะพ่อค้าขายสินค้าไปราคา สองพันเจ็ดสิบ บาทได้กำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พ่อค้าซื้อสินค้ามาราคาเท่าใดโจทย์อยากได้ราคาที่พ่อค้าไปซื้อมานั่นก็คือราคาต้นทุนนั่นเองนะคะอีกจุดหนึ่งนะคะในเรื่องร้อยละที่น้องๆจะต้องตีความหมายได้นะคะนั่นก็คือตรงนี้เลย กำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะกำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึงอะไรมาดูกันเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึงทุน หนึ่งร้อยบาท เราได้กำไรจากการขาย สิบห้า บาท ก็แปลว่าเขาขายได้เงินมา หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนั่นเอง นะคะพอได้ตรงนี้แล้วนะคะตีตารางนะคะอย่างนี้เลย แล้วก็เทียบเพื่อหาต้นทุนนะคะสิ่งที่โจทย์อยากได้เราจะไว้ทางขวามือนะคะโจทย์อยากได้ต้นทุนน้องก็เอาต้นทุนไว้ทางขวามือ แล้วเขาบอกราคาขายมานะคะก็เทียบกับราคาขายนะคะ ประโยคที่เขาให้มานั่นก็คือกำไรนะคะได้กำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะคะใส่ให้ถูกช่องนะคะขาย หนึ่งร้อยสิบห้าบาทตรงนี้นะคะ จากต้นทุน หนึ่งร้อยบาท สิ่งที่โจทย์ถามนั่นก็คือพ่อค้าขายสินค้าไป สองพันเจ็ดสิบ บาทนะคะใส่บรรทัดที่สองเลยค่ะ พ่อค้าซื้อสินค้ามาราคาเท่าใดก็ หนึ่งร้อยส่วนด้วย หนึ่งร้อยสิบห้า คูณ สองพัน เจ็ดสิบ ตรงนี้เอาแม่ห้าตัดนะคะได้ ยี่สิบ ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ต่อไป เอา ยี่สิบสาม ตัด สองพันเจ็ดสิบ นะคะเราหาก่อน ยี่สิบสาม คูณอะไรลงท้ายเจ็ดนะคะก็คือคูณเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สอง สิบแปด เป๊ะเลยนะคะตรงนี้ตัดได้เก้า ยี่สิบสาม คูณศูนย์ได้ศูนย์ นะคะ เก้าสิบ คูณยี่สิบ ตอบแล้วค่ะข้อนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนี่คือเป็นราคาที่พ่อค้าไป รับซื้อสินค้ามานะคะน้องๆลองไปฝึกตีความหมายตรงนี้นะคะ ฝากไว้เท่านี้เลยค่ะ